วะอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่อง การปรับ สีให้สดขึ้นนะครับ ในโปรแกรม Adobe Lightroom นะครับ อ่าเราเข้ามาโปรแกรม Lightroom มาเลยนะครับ อ่าผมเราต้อง import รูปรูปที่เราจะแต่งปรับสีให้สดขึ้นนะครับ แต่ผมเลือกมาแล้วครับก็คือรูปนี้นะครับ เรามาดูตรงที่ แถบตรงนี้นะครับ ดูอ่าดูตรง Basic นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาตรง Vibrance กับ Saturation นะครับ ถ้าเซตนะครับ เรามาปรับสีกันเลยนะครับ อ่า ผมไปปรับตั้งห้าสิบครับ อ่า มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ว่าสีเสื้อของเราเนี่ยสดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็น Saturation นะครับ ปรับแล้วครับ สีเสื้อเราสดก็จริงนะครับ แต่ว่าสีผิวของเราอ่ะมันจะออกสี แดงส้มๆนะครับ ตรง saturation นี้ก็ต้องปรับให้น้อยๆนิดๆให้มันเร่งสีพอประมาณนะครับ แล้วก็ปรับ saturation ต้องผมจะปรับ vibrance สัก สี่สิบห้านะครับ vibrance ประมาณ สิบเจ็ดนะครับ แล้วเราก็จะมาดูความแตกต่างกันนะครับ กดไปที่ตรงนี้นะครับ อ่าจะมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับว่าว่าสีเสื้อของผมนี่สดขึ้นจริงๆนะครับ ครับแต่ถ้างานนี้ผม จะประสบความสำเร็จไม่ได้ถ้าขาดเพื่อนคนนี้นะครับ และผมก็ขอบคุณอาจารย์สมคิดที่ทำให้ผมได้รู้จัก การใช้ โปรแกรม Lightroom นะครับ และขอบคุณ บ้านอาตีฟหกดีนะครับ ที่ เป็นสถานที่ให้ผมได้ถ่ายทำนะครับ ขอบคุณครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ สวัสดีครับ